ออกกำลังกายช่วยให้ผิวสวยได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพร่างกายของเราแล้ว ยังดีต่อสุขภาพผิวของเราอีกด้วยค่ะ ถึงขนาดมีงานวิจัยนะคะถึงประโยชน์เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่มีผลต่อผิวพรรณของเราเนี่ยอยู่ 6 ข้อด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ การออกกำลังกายช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์โดยนักวิจัยนะคะค้นพบว่าคนที่มีอายุ 40 ปีนะคะและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำมีผิวพรรณที่เทียบเท่ากับคนอายุ 20-30 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคาดว่านะคะการออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปส่งผลในเรื่องของสารเคมีแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายนะคะทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ช่วยชะลอความชราของผิวหนังลงได้ ข้อ 2 ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสได้ค่ะ เอ๊ะว่าแต่จะกระจ่างใสอย่างไร เขาบอกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ มันทำให้หลอดเลือดของเรานะคะ สูบฉีด แล้วก็ช่วยให้เลือดนะคะลำเลียงออกซิเจนนะคะ ไปเลี้ยงผิวหนังมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลทำให้ผิวของเรานั้นดูกระจ่างใสหลังที่เราออกกำลังกายค่ะ ข้อที่ 3 นะคะทำให้ริ้วรอยลดลงได้ค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ ช่วยควบคุมฮอร์โมนความเครียดของเรานะคะ หรือว่าเจ้าคอร์ติซอลให้ลดลง ซึ่งถ้าเกิดร่างกายของเรานะคะมีเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมากเกินไปนะคะ มันจะไปส่งผลกระทบต่อการสร้างคอลลาเจนให้ผิวหนังของเราได้ และนอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหนังได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งคอลลาเจนนั้นก็มีส่วนทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยกระชับยืดหยุ่นแล้วก็เต่งตึง ริ้วรอยของเราจึงดูลดลงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ การออกกำลังกายช่วยลดสิว โดยการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะจะช่วยในเรื่องของการทำให้เลือดไหลเวียนเป็นระบบได้อย่างดี เราก็สามารถที่จะนำเอาออกซิเจนนะคะ ไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายรวมถึงผิวหนังของเรานะคะ และเวลาขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีการขับเหงื่อออกมา สารพิษต่างๆนะคะ ที่อุดตันอยู่ตามรูขุมขนนะคะ หรือมลภาวะต่างๆเนี่ยมันก็จะหลุดออกมากับเหงื่อของเรานั่นเองค่ะ และทางนี้นะคะการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยควบคุมนะคะ ปรับสมดุลให้ฮอร์โมนในร่างกายของเรานะคะ หรือฮอร์โมนที่มีผลกระทบต่อสิวของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่สมดุลทำให้สิวนั้นลดลงได้ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยสามารถทำให้ร่างกายสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระอย่างธรรมชาติได้เองนะคะ ซึ่งสารนี้นะคะจะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ จากพวกอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มีอยู่ในอากาศที่เราจะต้องเจอในทุกๆวันได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ หนังศีรษะของเรา แล้วก็เส้นผมของเรานะคะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยก็คือจะมีการไหลเวียนของเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสารอาหารที่อยู่ในเลือดเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะไปเลี้ยงรูขุมขนบริเวณเส้นผม แล้วก็บริเวณผิวของเราได้เป็นอย่างดี ช่วยทำให้เส้นผมของเรานั้นเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างดี นอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายอย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะช่วยลดความเครียดหรือว่าเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลได้ พอเราไม่เครียดนะคะ เส้นผมต่างๆของเรานะคะ ก็จะหลุดร่วงน้อยลงค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วนะคะ ยังได้ผิวที่สดใสดูสุขภาพดีนะคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในทุกๆวัน วันละประมาณ 20-30 นาทีนะคะ หรือว่าสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะ นอกจากจะได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะคะ ยังได้ผิวที่สวยนะคะ เปล่งปลั่งอ่อนเยาว์แล้วก็สดใสอีกด้วยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ Beauty Tip by HerSense ค่ะ สวัสดีค่ะ